안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กันอีกครั้งนะครับ กับเรื่องราวของแฟนอินเตอร์ที่มีการพูดถึง2 member สาวชาวไทยในเบมอนนั่นก็คือชิกิต้าแล้วก็พาริตานั่นเองนะครับหรือว่าน้องแพรกับน้องแคนนี่ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยของ YG Entertainment แล้วก็ Girl Group จากค่ายตึกดำนะครับที่มีเด็กไทย 2 คนเนี่ยเป็นเด็กฝึกแล้วก็อยู่ในโปรเจกต์ของการเดบิวต์เหมือนกันแถมยังดูมีแววมากๆเลยนะครับว่า BABYMONSTER นั้นเนี่ยจะมีเด็กไทย 2 คนที่ได้เดบิวต์อยู่ในวงเดียวกันนั่นเองนั่นก็คือพาริตากับแคนนี่หรือชิกิต้าซึ่งหลังจากที่เปิดตัวมาเนี่ยแฟนๆก็คือชอบกันมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพาริตาหรือชิกิต้านะครับความสามารถเราก็ได้เห็นกันไปหมดแล้วว่าถึงแม้จะอายุน้อยอย่างชิกิต้าแต่ความสามารถนั้นเนี่ยไม่เป็นรองพี่ๆเลย และพาริตาเองก็มีความสามารถที่ครบเครื่อง ล่าสุดนี้ก็คือการเต้นนั้นได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากเลยว่าจัดระเบียบร่างกายดี เต้นสวยมี inner และเรื่องร้องเนี่ยทั้งสองสาวไทยของเรานั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะว่าร้องดีเสียงเด็ดกันทั้งคู่เลยจริงๆ ซึ่งแฟนๆอินเตอร์เนี่ยบอกว่านี่แหละ BABYMONSTER นั้นจะต้องมีพาริตาและก็จะต้องมีชิกิต้าจะต้องมี 2 เด็กไทยได้เดบิวต์อยู่ในวงเดียวกันให้ได้ ไม่ว่า YG จะทำยังไงก็ตาม ถ้าหากจะต้องมีคนคัดออก 2 คนนี้ไม่ควรถูกคัดออกและควรที่จะได้เดบิวต์อยู่ในวงเดียวกัน ให้มันเป็นตำนานไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าพาริตาเป็นคนที่มีเสียงร้องที่ดีและมีเสน่ห์ในตัวมากๆ น้ำเสียงของเธอกับการออกเสียงภาษาอังกฤษในการร้องเพลงนั้นมันทำให้ตกแฟนอินเตอร์ได้มากมาย ดังนั้น YG และ BABYMONSTER ควรจะมีพาริตา แถมยังบอกว่าเมื่อมีพาริตาแล้วก็ต้องมีชิกิต้าด้วย เพราะชิกิต้านั้นเปรียบได้เหมือนเป็นส่วนเติมเต็มของ BABYMONSTER เลย ความสดใสเด็กที่มี energy เสียงที่หาไม่ได้เลยใน YG หลังจากที่มีวงเกิร์ลกรุ๊ปมาชิกิต้านั้นเนี่ยแฟนๆต่างบอกว่าเป็นเสียงสดใสเสียงแรกเลยใน YG ที่เคยได้ยิน ดังนั้น BABYMONSTER ควรที่จะต้องมี 2 คนนี้มากๆ แถมยังจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยเมื่อมีเด็กไทยทั้ง 2 คนนะครับที่เดินตามรอยรุ่นพี่ แล้วก็เข้ามาอยู่ในวงเดียวกันแบบนี้ ซึ่งถือว่าแฟนๆอินเตอร์เองเนี่ยต่างเชียร์มากๆเลยนะครับ อยากให้ทั้งสองคนนั้นได้เดบิวต์อยู่ในวงเดียวกัน หลังจากที่ป๋าหยางประกาศออกมาเลยบอกว่าจะต้องมีคนถูกคัดออกหรือเปล่า หรือว่า BABYMONSTER นั้นอาจจะไม่ได้มี 7 คน แฟนๆอินเตอร์บอกว่าไม่ยอมแน่ๆถ้าหากว่า 2 คนนี้ไม่ได้อยู่ในวงเดียวกัน หรือว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งออกไป เพราะ BABYMONSTER นั้นเนี่ยจะขาดพาริตาแล้วก็ขาดชิกิต้าไปไม่ได้ แต่เอาจริงๆเลยนะครับ BABYMONSTER นั้นเนี่ยไม่ควรจะขาดใครไปเลยสักคนด้วยซ้ำเพราะว่า 7 คนนี้คือลงตัวมากๆแล้ว อยู่ด้วยกัน 7 คนรวมพลัง 7 คนเท่ากับความปังจริงๆ เพราะว่าเต้นเพลงพี่จีซูไปเมื่อวันก่อนเนี่ยก็สร้างเรื่องราวฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดียกันได้อย่างมากมายเลย นั่นหมายความว่าแฟนๆทุกคนชอบแล้วก็อยากเห็น BABYMONSTER 7 คนแบบนี้อยู่ด้วยกันจริงๆนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ย 100%แน่นอนเราบอกเลยว่าได้เดบิวต์กันครบทุกคนแน่นอนไม่ว่าจะเป็นชิกิต้าพาริตาหรือว่าจะเป็นโรราอาสะรุกะฮารัมอาฮยอนนะครับทุกคนได้เดบิวต์ด้วยกันใน BABYMONSTER 7 คนชัวร์ๆคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER แล้วก็ส่องเด็กไทยพาริตากับชิกิต้าให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามกันนะครับเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาทยอยอัปเดตเรื่องราวของสาวๆเบมอนให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆเลยใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์และก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง